พาพี่น้อง สิพาหาแนวอยู่แนวกิน พาหาเลาะซื้อของอยู่ของกิน กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวจะกับข้าว ซื้อหยังกินดีเนาะ โอ้บักแตง เธอมาแตงสวยเนี่ย เธอเหมาไปเลย บักแตงงามแหมเธอ
เขาห้ามเหมาก็ห้ามเหมา
เหมาไปเลยจ้าไม่ต้องให้ใครซื้อ เอออุ้ยบักแตงไง
เดี๋ยวว่าก็เอาเปรียบพวกพวกว่าห้ามเหมา
อุ้ยบักแตงอันนี้ตำแซ่บพี่น้อง เนี่ยเขาเอิ้นบักแตงยังเนี่ยบักแตงสร้างบ่ เออเนี่ย หน่วยใหญ่นี่เอาไว้ตำแซ่บๆเนี่ย เอิงเออเอิงเอย เธอแตงสวยมากเลยมาเอาเลย
พี่หอมแดงยี่สิบบาท
หอมจะหอม หอมได้ปะจ้า
หอมเด้อ
หอมได้ปะจ้า
ผสมรสจากบาทครับป้า
ส้มหกสิบ
อีกอันหนึ่งเอาอย่างน้อ
อันนี้เพิ่นแยกบ่อ๋ออันแยกก็แยก เอาไป
มาเลย
อืม โอ้ยฉันเห็นบักแตง เธอฉันเห็นบักแตงฉันก็งกไหมเดี๋ยวฉันสิเอาจริง <laughs> พ่อค้าก็สิหัวควันอีกแล้วเนาะ อย่าหัวเด้อ ลูกค้าก็มีแต่คนผสมประกอบ
หัวหนึ่งนะ
เธอเอาไหมเนี่ยไอเนี่ย
เอายี่สิบบาท
เธอสิแกงขี่วะเนี่ย
บอบอบอยามาหาว่า
ฮะ
ข้าง
เอา
นี่เด้
อย่าลืมใบยะนางเด้อ
โอเคโอเครู้เรื่อง
โอเคเอาเหมามาเลยใบยะนางอ่ะ
นี่นางเหมาไม่ได้นะ
เหมาเลยจ้าเหมาเลยจ้า ทุกอย่างเหมาหมดจ้า
อะไรอะไรก็จะเหมาอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวเหมาอย่างเดียวจ้า
ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีก
เออมือมืออื่นกับรางวัลที่หนึ่งอีกเหมาผู้เดียวสิบสองล้านไปรถ
โคตรแท้
ห่อยบ่ว่าแล้ว
บ่แบ่งหมู่แบ่งพวก
เอ้าข่อยยุ้มเอายุ้มเอาเงินข่อยพ่อบ่ละโอ้ยตายไปตาลิตนเจ้าของเถอะเนาะ
โอนได้โอนได้
โอนได้ว่าซั่นไม่ใช่เกียรติ
เอาเจ้าคือบ่เว้าแต่ตอนแรก
เอาเลยเอาส้มสิบ
เออเรารู้แล้วเขาโอนได้รอบหน้าเราจัดเลย
ถ้าเกิดผมมาโอนได้แต่ถ้าเกิดป้ามา
ใช่ป้ามา
โอ้คิดถึงป้าเอาแกติดรถมาด้วยสิ
ไปกับ
คิดถึงแก
อันนี้คู่อีกอัน
ขาดใช่ไหม
ครับ
มานี่ก็ได้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาบักแตงเดี๋ยวค่อยเอาบักแตง เออว่าสิเอาอยู่ เออแม่นลูกสาวข่อยมัก
สิบ หกสิบห้า
บอกข้าวน้อยเท่าไหร่น่ะ
หน่วยทอเห็นน่ะละ <laughs> บอกความหน่วยไทยหน่วยเราเห็นน่ะละมาติ <laughs> เพราะไรเราบอกค่ะคอยสิเฝ้านี้ได้เขาสิหยุมหัวไว้
รู้สึกว่าจะไปว่าอยู่ทางเดียวกันเหรอเด้
เก้าสิบบาทครับ
เริ่มเริ่มตีกันเองแล้วตี
มันฮอดเลยเย้เพิ่นได้ทอน
โอ้ยอย่ามาหาบังคับแล้วให้มีค่ารถค่าลากลับบ้านเนี่ย
สองสิบบาทครับ
เอาบอกว่าตู้เอามะพร้าวลูกละสิบบาท
เออบอกครับผม
ครับ
อันนี้ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบเป็นห้าสิบ
เป็นห้าสิบครับ
คือซื้อหน่อยตายได้ต้อย <laughs> เอาสมีเลยพี่น้องค่ะเดี๋ยวเข้าเจ้าสิหยุมข่อย
เอาย่าง จะว่าเอาสิมะพร้าว
เอา
ยี่สิบบาท